ส่งงานครับ CRV Gen 3 เครื่อง 2.0 นะฮะ คันนี้ remap นะฮะ ก็จูนหลักๆใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ แต่ว่าคันนี้มีระบบแก๊ส LPG ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้จูนแก๊สนะฮะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีสายจูนนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ เช็คค่าแก๊สให้แล้วก็ แก๊สก็ปรับมาพอๆกับน้ำมันแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปจูนเก็บแก๊สเพิ่มนะครับ ก็ปรับมาก็ยังไม่ละเอียดดีหรอก แต่ก็ยังถือว่าโอเค ใช้งานได้ไม่ บางเหมือนตอนแรกแล้วนะฮะ คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะครับ <coughs> ก็บวกค่าเดินทางนิดหน่อย นะฮะ โอเค <coughs> ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่นี้ส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF ไวแบร์ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ อันนี้คือจูนสดจูนถนนจริงนะครับ วิ่งจริงเลยไปเลยดีกว่า 2.0 หลักๆ ของเดิมโคตรอืด 110 แล้วอะ อันนี้ล้อ18นะครับท่อเดิม นะฮะ ของเดิม โอ้โหยังอืด อืดมากนะฮะ <coughs> AF ติดบางเจี๊ยบไปเลยนะครับ ด้วยอายุรถด้วยครับ แล้วก็ด้วยตามเลขไมล์ด้วย 280,000นะฮะ น่าจะไม่เคยตั้งวาล์วน่าจะไม่เคย service นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้า service แล้วก็จูนเก็บฟรีนะฮะ ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม นะครับ ก็ โอเค ก็ P-Tuned นะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรี นะฮะ ยกเว้นแต่ เปลี่ยนชนิดน้ำมันนะครับ สลับเกียร์ หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการทางการจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง4ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะฮะ 4ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้หมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็ ส่งงานฮะสำหรับ CRV Gen 3 เครื่อง 2.0 นะครับ จูน remap น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ มาจูนนอกสถานที่ด้วยคันนี้ล้อ 18 ท่อเดิมนะฮะ แล้วก็ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนคันเร่งให้ใหม่ทำอะไรให้ใหม่หมดเลยนะฮะ ของเดิมที่คันเร่งหนักๆหน่วงๆ แก้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณครับ